สวัสดีครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งสั้นๆ สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามา ถึง ต้นกำเนิดของปลอกกระสุนครับ อ่า ก็ ในเมื่อท่านกรุณาสละเวลารับชมแล้วก็สนใจสอบถามเข้ามาคุยกันเข้ามาผมก็ ยินดีครับ ยินดีอย่างยิ่งครับ ก็ ปลอกกระสุนเนี่ย ตอนแรกนะครับ มันก็เป็นกระดาษครับ เอา เอากระดาษมา ห่อ ห่อทั้งลูกปืน ทั้งดินปืน รวมไว้ด้วยกันแต่แก๊ปแยกออกครับ ก็คือตัวจุดชนวนน่ะ ตัวจุดระเบิดอะแยกออกแก๊ปไม่ได้ใส่ไปรวมไปกับปลอกกระสุน ไม่ได้รวมกับไอ้กับไอ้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 ม้วนกระดาษเนี่ย เวลายิงก็ฉีก แล้วก็เอาเทเทลงไป แล้วก็เอาลูกกระสุนใส่ลงไป แล้วก็ทุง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 อ่ะ ก็ยิงเอาแก๊ปใส่ง้างนกยิงป้างอ่ะ ก็คงเคยเห็นกันตามในหนังนะครับ ต่อมา พอมันก็เกิดคิดว่าโอ้ยถ้ามันต้องมานั่งกระทุ้งกันทั้งปากลำกล้องนี่มันลำบาก ก็เลยทำแบบที่บรรจุกระสุนทางท้ายลำกล้อง ตอนนี้แหละครับมันก็เริ่มเป็นอะไรที่ ใกล้เคียงกับในปัจจุบันเพิ่มขึ้นก็คือ มันก็ยังเป็น เออปืนลูกโม่ก็มีนะ ปืนลูกโม่ที่ใช้ปลอกกระสุนที่เป็นกระดาษเนี่ยครับ กระดาษกระดาษบางๆด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้เผาไหม้หมดไงครับ กระดาษบางๆเนี่ยห่อไอหัวกระสุนกับดิน ดินดำเอาไว้ด้วยกัน เวลาจะยิงก็ใส่เข้าไป ในท้ายรังเพลิงแล้วก็ปิดรังเพลิงซึ่งจะปิดยังไง แต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยทำหักลำกันด้วยนะเขาจะทำเป็นแบบบานพับเป็นอะไรของเขาอะ ลองหาดูเดี๋ยวหลังผมผมหารูปให้ดูแล้วกัน ก็ มันก็เริ่มเป็นมีความความจะเป็นปลอกกระสุนขึ้นมาแล้วล่ะครับ เป็นกระดาษนะ แล้วก็เวลาจะยิงก็เอาแก๊ปมาใส่แล้วก็นั่นแหละครับ ยิงได้คือใส่ใส่ลูกเข้าไปก่อนนะ ใส่ไอ้ลูกที่มันอยู่ในปลอกในดินที่ทั้งลูกทั้งดินน่ะ ทั้งหัวกระสุนทั้งดินขับอ่ะ อยู่ในปลอกกระดาษเข้าไปท้ายรังเพลิงแล้วก็ปิดท้ายลงมา แล้วก็ติดแก๊ปแล้วก็ง้างนกยิงป้าง อ่า มันก็สะดวกขึ้นใช่ไหมครับ แต่ปัญหาของ ของไอ้ระบบเนี้ย คือ แก๊สมันรั่วไหลออกมาทางท้ายรังเพลิง ได้การจะทำไม่ให้แก๊สมันรั่วไหลออกมาเนี่ย มันต้องใช้ วิศวกรรมที่แม่นยำมาก ซึ่งมันมันมัน มันเอ่อมันเสียเวลามันแพง แล้วก็ กระดาษเนี่ยมันก็ก็กระดาษนะครับท่านพกพาไปเนี่ยมันก็ เหมือนบุหรี่อะครับเหมือนซองบุหรี่มันก็ถ้าท่านเอาพกไปเนี่ยไม่ระวังเนี่ยบุหรี่มันก็บี้เบะหมด คราวนี้ถ้ามันเป็นบุหรี่เนี่ยท่านก็จุดสูบได้ใช่ไหมแต่ถ้าลองนึกถึงว่าไอเนี่ยมันเป็นปลอกกระสุนที่มันนั่นน่ะอย่างที่ผมเล่าอ่ะ แล้วมันบี้อ่ะท่านจะใส่เข้าไปยังไงอ่ะใช่ไหมในท้ายรังเพลิงอะครับมันก็บี้บี้โอ้กว่าจะใส่ได้ปวดหัว จ้ะก่อนที่จะไปถึงปลอกที่เป็นโลหะนะครับไอไอกระสุนที่มันเป็นแบบที่ผมเล่าเนี่ยก็คือ บรรจุท้ายรังเพลิงแล้วก็ มีทั้งหัวมีทั้ง ดินขับเนี่ย มันก็มีเทคโนโลยีอันหนึ่งซึ่ง สอดแทรกขึ้นมาตอนนั้นก็คือ เอาแก๊ปใส่ไปที่หัวครับหัวกระสุนน่ะ เวลาเวลาจะยิงเนี่ยก็จะมีเข็มเนี่ยแทงทะลุไอ้ปลอกกระดาษนี้เข้าไป แต่พอง้างนก เหนี่ยวไกไอ้ไอ้เข็มที่แทงเข้าไปเนี่ยมันไปยันกับหัวกระสุนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีแก๊ปอยู่ตรงนี้มันก็จุดระเบิด อันนี้เขาเรียกว่าระบบเข็ม คือมันเป็นเข็มจริงๆครับมันมันแทงทะลุเข้าไปใน ในในปลอกกระสุนเลยปลอกมันเป็นกระดาษนะนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็ใช้กันอยู่แป๊บเดียวแล้วก็บอกว่าเออมันห่วยวะไม่ใช้ละ ก็มาใช้ ปลอกที่ทำจากโลหะกันในเวลาต่อมา และก็ใช้กันจนมาถึงปัจจุบันครับ ก็ ทำไมถึงใช้ปลอกโลหะก็อย่างที่บอกครับมัน มันกันแก๊สรั่วไหลออกมาทางท้ายได้ดีกว่า อย่างปืนลูกซองสมัยโบราณเนี่ยคุณจะเห็นว่าทั้ง ไอตัวตัวปลอกมันเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นกระดาษสมัยนี้ก็เป็นพลาสติกใช่ไหมครับเมื่อก่อนทันกันไหมครับ ผมผมทันนะที่มันปลอกมันเป็นกระดาษเลยอะกระดาษไขอะครับแล้วก็มาต่อกับพลาสต่อกับทองเหลืองอะจานท้ายอะครับนิดเดียวเองเออ ก็ ก็นั่นแหละครับมันความสำคัญมันอยู่ที่ตรงท้ายมันเนี่ยแหละที่มันจะกันแก๊สออกมาเพราะว่าไอ้ทองเหลืองเนี่ยมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือ มัน มันช่วยกันแก๊สไหลออกมาได้ดีคือพอมันระเบิดตู้มใช่ไหมไอ้นี่สมมติมือมือนี้เป็นเป็นปลอกทองเหลืองนะ พอมันระเบิดไอ้นี่เป็นระเบิดนะระเบิดตู้มมันก็ยันอัดอัดไอ้ปลอกทองเหลืองเนี่ย ให้ แนบสนิทกับลำกล้องมันก็เลย ยิ่งต่อให้ระเบิดแรงแค่ไหนมันก็ยิ่งดันไอ้นี่แน่นเท่านั้นมันก็แก๊สมันก็รั่วออกมาน้อยหรือไม่รั่วเลยคือแทบจะไม่รั่วเลยมันก็รั่วบ้างครับนิดหน่อยมันก็รั่วแหละแต่มันก็น้อยมาก เนี่ยแหละครับอ้าวสรุปง่ายๆมันก็เป็นประมาณนี้ ปืน ปืนใหญ่ ปืนใหญ่บางท่านก็จะเคยเห็นว่ามันมีทั้งแบบเออมันไม่มีมีทั้งแบบที่มีปลอกกระสุนและไม่มีปลอกกระสุนนะปืนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยครับ บาง ถ้าใหญ่มากๆเนี่ยอย่าง อ่าอย่างอ่า ร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยละส่วนมากก็บางรุ่นก็ไม่ได้ใช้ปลอกกระสุนนะก็คือ ทหารท่านหนึ่งก็ยัดหัวเข้าไปอีกท่านหนึ่งก็เอาปลอกมาเอาเอาเอาไอ้ห่อดินปืนมา แล้วก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ปิดท้าย ก็อันนี้ก็ไม่เห็นไหมครับมันไม่มีปลอกกระสุนแล้วมันมีแต่ห่อดินปืนกับหัวกระสุน ก็ การที่จะใช้ระบบนี้ก็ยังมีอยู่ครับในปืนใหญ่ ระบบที่ไม่มี ที่ไม่มีปลอกกระสุนก็ยังมีอยู่ แต่สำหรับปืนที่เราใช้ใช้ทั่วไปก็เป็นปลอกกระสุนอย่างที่เห็นกันเนี่ยแหละครับก็เริ่มมาจากแบบนี้ครับแล้วก็ด้วยเหตุผลนี้ครับผมก็ ขนาดผมว่าพยายามจะพูดเร็วแล้วพูดให้น้อยนะครับเพราะว่ามันมีคนบอกว่าผมพูดมากอะไรก็ไม่ทราบครับเออก็ผมจะพูดอ่ะมันมันคลิปผมอ่ะเออไม่อยากฟังก็ก็ไม่ต้องฟังดิเออง่ายๆนะคนเรามันก็จะบอกผมพูดมากอ้าวก็ไม่ต้องฟัง ผมก็จะพูดอ่ะอ่าอยากพูดอ่ะเออก็อันนี้ก็มาตอบคำถาม ท่านที่สนใจสอบถามเข้ามาครับก็ เออผมว่าผมพูดก็มีสาระเนอะเออ ไม่อยากฟังก็ ก็ไม่ต้องฟังผมก็ก็ลบออกไปเลยครับหมายถึงไม่ใช่ลบลบคลิปผมนะลบไอ้คนคนคนออกความเห็น ก็ไม่ต้องดูไงเออดีครับผมก็ เนี่ยแหละครับจบแค่นี้แหละครับสนใจก็ สนใจปืนหรืออะไรก็ อุดหนุนน้ำยารมดำแล้วกันครับจะได้ มีคนมานั่งเล่าให้ฟังครับสมมุติถ้าขายไม่ออกอะไรเนี่ยมันก็เครียดใช่ไหมพอมันเครียดแล้วมันก็ไม่รู้จะเล่าอะไร เออหรืออาจจะ อะไรไป ก็ เอ๊ะแต่จะบอกว่า เราจะมานั่งเล่าเพื่อที่ว่าหรือว่าจะมาช่วยซื้อเพื่อว่าจะฟังคลิปนี่มันก็ตลกเนาะ ไม่ไม่เอาอะครับเอาเอาเป็นว่าถ้าท่านจะรมดำอะท่านก็นึกถึงผมละกันเพราะว่า ท่านคงไม่อยากเจอประสบการณ์โดนเด็กเอาล้อว่าเอาปืนมาต้มเหยี่ยวเหยี่ยวมาต้มปืนก็ใช้ของผมซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้รมดำ จรวด และปืนใหญ่ อ่ามีใครมีบ้าง อ่าเห็นไหมครับมีใครมีแบบอะไรอะโปรไฟล์แบบนี้บ้าง reference แบบนี้บ้างไม่มีครับผม ก็ ถ้านั่นก็โทรมาแชทมาทางไลน์ทางเฟซ หรือจะทาง YouTube ก็ได้ครับแต่อาจจะไม่ค่อยคือบางทีมันก็ มันก็ไม่ค่อยเตือนนะนะแล้วผมก็หาไม่ค่อยเจอถ้าเป็นคลิปใหม่ๆอย่างเงี้ยอาจจะหาเจอดังนั้นโทรมาหรือแชทมาอะไรดีกว่าครับแชทมาก็ได้สะดวกดีหรือถ้านั่นก็ท่านก็สั่งซื้อทางแพลตฟอร์ม Shopee Lazada ก็หาชื่อผมอะครับ จะอู๋ไกรฤกษ์ น้ำยารมดำอู๋ไกรฤกษ์ครับผมก็เจอเองอะครับ ง่ายๆ ถ้าหาไม่เจอจริงๆก็แชทมาเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ